ก็หัวข้อที่เราจะคุยนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องว่าเรื่องของการใช้ AI ในเรื่องของ Security ครับเราอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆอยู่แล้วแหละว่า ทุก Product เนี่ยก็จะมีการ apply เรื่องของ AI เข้าไปใช้นะครับซึ่งจริงแล้วมันก็จะมีทั้งด้านบวกและด้านลบนะครับตัวทาง บริษัท Cyber Security ก็จะใช้เรื่องของ AI มาใช้ตัว Threat Actor ก็เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ในหัวข้อที่เราจะคุยมันเนี่ยครับมันจะมีหลักๆ3เรื่องนะครับก็ประโยชน์ของตัว AI ในเรื่องของ Cyber Security นะครับเรื่องของความเสี่ยงของการใช้ AI นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือการลดความเสี่ยงนะครับแล้วเราก็มีข้อมูลที่ประกอบกันนะครับเป็นข้อมูลที่มาจากการ survey leader ของด้าน IT Security นะครับ กว่า 400 บริษัทนะครับในปีที่แล้วนะครับโดยไม่อ้างอิงกับ vendor นะครับ คราวนี้เรามาเล่าว่า ตัว AI นะครับมี แบ่งเป็นกี่ประเภทนะครับก็ จะแบ่งกลุ่มที่เกี่ยวกับ Cyber Security เป็นหลักนะครับหลักๆมีอยู่2ประเภทนะครับก็คือ Deep Learning กับ Generative AI นะครับอาจจะมีตัว Predictive AI ด้วยแต่ไม่ได้ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับซึ่งตัว Deep Learning AI เนี่ยครับ เราใช้กันมานานแล้วนะครับอย่างใน Sophos เองก็ใช้มาตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับก็เป็นลักษณะของการ คอนเซ็ปต์คล้ายๆกับการสร้างตัว Neural Network เป็นNeural Network เทียมนะครับ จำลองรูปแบบการทำงานเหมือนสมองครับที่เราเรียนรู้นะครับเรียนรู้แล้วก็นำมาใช้ในการตรวจจับอย่างเช่นตรวจจับ malware ตรวจจับเรื่องของ malicious URL นะครับว่าอันเนี้ยที่เราเคยเห็นมาพฤติกรรมมันคล้ายๆกันก็สามารถตรวจจับได้นะครับถัดมาก็จะเป็นตัว generative AI นะครับอันเนี้ยคอนเซ็ปต์ เป็นการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเราโดยเอาข้อมูลรูปแบบต่างๆเนี่ยเอามา generate ขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งก็ ปกติเราก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วในเรื่องของ ChatGPT Gemini หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ตัวของ Sophos เองก็จะมีอย่างเช่นการสรุปเคสนะครับว่าเอาเคสพวกเนี้ยที่มันอ่านยากๆเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาที่ คนที่ไม่ใช่ Threat Analyst นะครับก็สามารถ ให้แอดมินทั่วไปเนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้เองได้นะครับถัดมานะครับเรื่องของขนาดนะครับขนาดของโมเดลนะครับก็จะแบ่งหลักๆนะครับซึ่งฝึก จากข้อมูลมหาศาลนะครับก็อย่างเช่นตัว Microsoft Copilot Google Gemini นะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับกับอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นเฉพาะเจาะจงนะครับก็ใช้เป็น small AI model นะครับเป็นการ train ข้อมูลแบบเฉพาะนะครับว่าข้อมูลเนี่ยเอามาสามารถเกี่ยวกับด้านไหนนะครับการลงทุนเนี่ยก็จะน้อยกว่านะครับอย่างเช่นเราสามารถเอาตัว small AI model เนี่ยมาตรวจจับเฉพาะในเรื่องของตัว Android malware ต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันครับ วันนี้มาดูรายละเอียดของตัว Deep Learning นะครับ Deep Learning อย่างที่session ก่อนๆไปที่หลายๆดรเก่งทาง Cloudflare ดรกอฟนะครับอธิบายไปเราอาจจะไม่ได้พูดซ้ำเยอะนะครับ ก็ เอามาช่วยในด้านไหนบ้างครับ ก็คือ Deep Learning อ่ะเป็น เน้นในด้านของการประยุกต์มาใช้หรือการ apply นะครับ ก็คือการลดการทำงานซ้ำๆนะครับ ประเมินไฟล์นะครับว่าข้อมูลหลัก หลายล้านไฟล์เนี่ย จากหลายล้านไฟล์มา apply กับ ตัว malware ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ช่วยในการ ทำ automate นะครับ จากเดิมเนี่ยต้องใช้ Threat Analysis ในการวิเคราะห์เนี่ยครับจำนวนมหาศาลนะครับ เราก็สามารถลดในขั้นตอนในส่วนนี้ได้นะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงนะครับ เรื่องของ threat ใหม่ๆนะครับ อย่างของ Sophos เองก็จะมีโมเดลที่เป็น Deep Learning ที่อย่างที่แจ้งไปนะครับ เราพัฒนาในส่วนนี้มานานแล้วนะครับ ก็สามารถ detect ไม่ว่าจะเป็น known unknown malware ได้นะครับ ถัดมาเป็น generative AI นะครับ ก็ เป็นเทรนด์ที่เรา ตอนนี้ทุกคนเนี่ยตื่นตัวในการใช้งานนะครับ ก็ช่วยทำให้สามารถวิเคราะห์ได้เร็วขึ้นครับ จากข้อมูลมหาศาลเนี่ยรวบรวมออกมานะครับ เราก็สรุปออกมาให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ลดในเรื่องของความเหนื่อยล้าของตัว Threat Analysis นะครับ ว่า งานที่ซ้ำซ้อนเนี่ยครับเราสามารถวิเคราะห์ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นภาษาที่เป็นภาษามันภาษา ที่เป็นมนุษย์มากขึ้น ปกติเวลาเราเห็นพวก Threat Alert ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการอีเวนต์หรือตัวเคสต่างๆนะครับ ภาษาที่มันใช้เนี่ยมัน จะต้องเป็นคนที่เข้าใจเรื่องของการ attack นะครับ เข้าใจเรื่องของสคริปต์ต่างๆนะครับ เราก็สามารถใช้ AI เนี่ยในการช่วยวิเคราะห์ให้ได้นะครับ ทีนี้เรื่องของ การ adoption นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจาก survey นะครับ ก็ จากข้อมูล survey 400 บริษัทนะครับ ก็แจ้งมาระบุมาว่านะครับ 98%เนี่ยมีการใช้ AI แล้วนะครับในองค์กรนะครับ 73%เนี่ยเป็นในการใช้แบบ Deep Learning Model นะครับ แล้วก็มีถึง 65%นะครับที่ใช้เป็น Generative AI นะครับ แล้วก็มีบางส่วนนะครับ ก็ใช้ Generative AI เป็นแบบ in-house นะครับ Generative AI in-house เนี่ยก็คือพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ อย่างเช่นเขาอาจจะทดสอบการส่ง email phishing ไปหาพนักงานนะครับ ก็ใช้ Generative AI ในการ gen ได้นะครับ คราวนี้ความสำคัญเกี่ยวกับAI ใน Cyber Security นะครับ 99%เนี่ยมองว่าสำคัญนะครับ ก็แบ่งเป็น 57%มองว่าสำคัญมากนะครับ แล้วก็ 41%มองว่าสำคัญ มีเพียงแค่ 1-2%เท่านั้นที่มองว่ายังไม่สำคัญนะครับ คราวนี้ ประโยชน์ที่ได้จากตัวของ generative AI นะครับ คือเนื้อหาในวันนี้ครับ จะเน้นเป็นเรื่อง generative AI เป็นหลักนะครับ ก็อันดับหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งอันดับสองเท่ากันนะครับ 20%ก็คือการเรื่องของเพิ่มประสิทธิภาพของภัย ป้องกันภัยคุกคามนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัว Return investment นะครับ การที่เราลงทุนกับตัว Cyber Security AI เข้าไปนะครับ เราจะได้ผลตอบแทนอะไรกลับมาได้คุ้มหรือเปล่านะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพของทางทีม IT Analysis นะครับว่าสามารถวิเคราะห์ได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้นนะครับ แล้วก็สร้างอันดับที่ 4 นะครับ ก็ 15%สร้างความมั่นใจขององค์กรในการใช้เทคโนโลยีที่ ทันสมัยนะครับ แล้วก็ 5 คล้ายๆกันนะครับ สร้างความมั่นใจป้องกัน ได้อย่างเหมาะสมนะครับ แต่ว่าอันดับสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการลดภาระ ของตัวพนักงานเอง ลดการ burnout ว่าจะต้องมาทำเรื่องของ task งานเดิมที่ซ้ำๆกันนะครับ ตัวส่วนของบริษัทครับส่วนใหญ่จะ เรื่องของพนักงานเนี่ยก็จะให้ความสำคัญที่ต่ำกว่านะครับ คราวนี้พอมาแบ่งตามลักษณะ องค์กรขนาดขององค์กรนะครับ ว่าเขาสนใจในเรื่องไหนกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นบริษัทเล็กๆนะครับ ข้อมูลเนี่ยจะเป็นข้อมูลระดับ SMB นะครับ ก็คือขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับ บริษัทเล็กเนี่ยสนใจเรื่องของตัวพนักงานนะครับ ว่าการลด ภาระของพนักงานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เนื่องจากว่าพนักงานมีจำนวนน้อยนะครับ ในขณะที่ระดับที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็สนใจเรื่องของ return investment นะครับ ว่าเราลงตัว Cyber Security AI เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ ถัดมาก็จะองค์กรขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับระดับกลางขึ้นมาเนี่ยก็จะมองเรื่องของคุณภาพนะครับของประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ แล้วก็การ protection นะครับ คราวนี้ความเสี่ยงของตัว AI มีอะไรบ้างนะครับ ก็ มีแบ่งหัวข้อหลักๆเป็น ห้าหัวข้อนะครับ ก็เป็นความเสี่ยงด้านของความเสี่ยงจากภัยคุกคามนะครับว่า AI เนี่ยมันถูกใช้โดย attacker นะครับ อย่างที่session ก่อนๆได้กล่าวไป อย่างเช่นเรื่อง phishing นะครับ แล้วก็มีเรื่องของdefense risk นะครับ ความเสี่ยงด้านการป้องกันนะครับ บางทีเนี่ยตัว AI เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ AI cyber security แต่ปัญหาคือถ้าเราAI ตัวนั้นน่ะมันมีคุณภาพจริงหรือเปล่านะครับ เราตรวจจับแล้วปรากฏว่าเกิด false positive มากเกินไปหรือเปล่า หรือ false negative มากเกินไปหรือเปล่านะครับ ถัดมาก็เป็นความเสี่ยงในการเชื่อ AI มากเกินไปนะครับ operation risk นะครับ บางทีเราอาจจะเชื่อใจ AI มากกว่ามากไปว่าเฮ้ย AI มันตรวจจับและแสดงว่าเชื่อถือมันได้เลยนะครับ จริงๆแล้วจำเป็นจะต้องใช้คนมา monitor ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของ financial risk นะครับ การลงทุน AI เนี่ย ลงทุนไปแล้วมันได้ผลตอบแทนคุ้มค่าหรือเปล่า หรือว่ามันเป็น เราแค่อยากใช้เฉยๆแต่ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วต้นทุนที่ สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่านะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็คือการ hijack ตัว AI model นะครับ เราอาจจะโดนโจมตี การปรับแต่งโมเดลที่ผิดพลาดนะครับ ตอนนี้มารายละเอียดในเรื่องของเรื่องแรกนะครับ test risk ที่กล่าวไปนะครับ ก็ตัวของ AI อ่ะมันไม่ได้ใช้ในฝั่งของ defense อย่างเดียวนะครับ ฝั่งที่เป็น attacker สามารถใช้ได้ด้วยนะครับ เขาก็สามารถปรับปรุงในเรื่องของ อีเมล phishing ได้แต่ก่อนเนี่ยครับเรื่องของอีเมล phishing เนี่ยถ้าคนทั่วไปดูก็จะค่อนข้างง่ายนะครับมันจะดูเรื่องของ ปัญหาเรื่องของการสะกดที่มันแปลกๆไวยากรณ์ที่มันดูแปลกๆมันดูไม่เป็นมืออาชีพนะครับแต่ว่าพวกเนี้ยมันสามารถใช้ตัว AI เนี่ยในการ generate ขึ้นมาใหม่ได้ เราสามารถ ตัว attacker นะครับก็เขียนไปรูปแบบประโยคหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ gen ขึ้นมาก็ได้นะครับ เพื่อให้ไวยากรณ์เนี่ย มันตรงกับภาษามนุษย์มากขึ้นนะครับ ก็ตรวจจับได้ยากขึ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว voice phishing นะครับ ก็ อันนี้ก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีเรื่องของ voice phishing การใช้โคลนเสียงนะครับ อย่างที่ท่านก่อนได้กล่าวไปนะครับ ก็สามารถเอา voice cloning เนี่ยเอามาทำเรื่องของการเลียนเสียง อาจจะเป็นเลียนเสียงผู้บริหารได้ พอเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเราตัวของพนักงานที่รับหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำได้เร็วขึ้นโดยประมาทมากขึ้นนะครับ ส่วนสุดท้ายก็เป็น deepfake นะครับที่เราเห็นข่าวปัจจุบันเนี่ยแหละครับ deepfake ที่เราใช้กันเวลาตำรวจปลอมอะไรเงี้ยก็ใช้ deepfake นะครับในการขอสินเชื่อขอข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ หรือล็อกต่างๆนะครับ ทีนี้ ถัดมานะครับก็ตัว AI เนี่ยมัน มีความ AI เนี่ยมันก็จะเอาไปใช้ในเรื่องของตัว threat ด้วยนะครับ ก็มี เริ่มเห็นนะครับว่ามี ในกลุ่ม attacker นะครับ ก็มีฟอรัมตัว cross-site script forum นะครับ ที่เอาไปสร้างแชทบอทนะครับ ไปตอบในฟอรัมเนี่ยเพื่อตอบว่าเอ้ยคำถามแบบเนี้ยคุณจะเขียนมาแวร์ยังไง คุณจะ detect คุณจะทำแบบไหนบ้างนะครับเอามาช่วยในฝั่งของ attacker นะครับ ถัดมานะครับ เรื่องของคุณภาพของตัว AI นะครับ ปัญหาของ AI ก็คือมันอยู่ที่ตัว Data ที่เรามา train ด้วย สมมุติว่าอาจจะเคยได้ยิน คำหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า garbage in garbage out คือถ้าเราได้ขยะเข้ามาครับเอาขยะเข้ามา เราก็ขยะมันก็จะออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ มันก็จะไม่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะเป็นก็คือเราต้องเลือก train data ที่เหมาะสมนะครับ เราต้องตัดตัว bias บางทีมันมี bias เข้ามานะครับ เราก็ต้องตัดทิ้งออก เพื่อให้ได้ตัวข้อมูลที่มีคุณภาพนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลreport นะครับ ก็ หลายๆองค์กรต่างๆเนี่ยครับก็จะมีความกังวลในเรื่องของตัว AI นะครับ ก็มีการกังวลเรื่องของ tool ต่างๆเนี่ยครับมีกังวลมากถึง 89% นะครับ แบ่งเป็นกังวลมากนะครับ 43% กังวลปานกลางนะครับอยู่ที่ 16% แล้วก็มีเพียง 11% เท่านั้นไม่ได้กังวลนะครับคราวนี้พอกังวลแล้วทำไงต่อนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับบริษัท 99% ก็คือมีการทำ assessment ตัว AI ด้วยนะครับ ซึ่ง แบ่งเป็น 73% เนี่ยที่เป็นการ assessment ทั้งหมดเลยนะครับ กับ 27% ที่ assessment บางส่วนมีเพียงแค่เล็กน้อย แค่ประมาณ 1% เท่านั้นนะครับ ที่ไม่ได้ assessment นะครับ ก็ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยการ assessment เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับ เพราะว่าจะต้องมีคนที่มีความรู้ทั้ง Cyber Security และมีความรู้เรื่อง AI เรื่อง Data ด้วยนะครับ ถึงจะทำ assessment ได้ถูกต้องนะครับ สิ่งที่ยากของเรื่องพวกเนี้ยมันคือการที่คนกลุ่มเนี้ยมันมีจำนวนน้อยคนที่มาเข้าใจในส่วนนี้ครับ คือความยากก็คือการอาจจะเคยได้ยินว่าเราอาจจะไม่รู้ในสิ่งที่เราไม่รู้นะไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรครับ อันนี้มันยากกว่านะครับ วันนี้การเชื่อ AI มากเกินไปนะครับ บางแต่องค์กรเนี่ยก็มีการห่วงกังวล 84%เนี่ยมีการกังวลว่า เรื่องของ การลดพนักงานครับ เวลาเราใช้ AI เนี่ยมันอาจจะมีการลดพนักงานนะครับ ก็ 43 42%กังวลมาก 41%กังวลระดับหนึ่งนะครับ มีเพียง 16%เท่านั้นที่ไม่กังวลนะครับ แล้วก็ เรื่องของความรับผิดชอบนะครับ เวลาเราใช้ AI เนี่ยมันก็อาจจะมี ปัญหาเรื่องของตัว IT หรือคนที่ดู Security นะครับ ก็อาจจะมีความ ประมาทเลินเล่อคิดว่าเชื่อ AI อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีความ มีกังวลในเรื่องนี้ครับ ก็5 30 37% 37%กังวลมากนะครับ150%กังวลนะครับ อันนี้เรื่องของ financial risk บ้างนะครับ ก็ ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้พวก tool cyber security อย่างเงี้ยครับ ก็จะดูเรื่องของ return investment กลับมานะว่าเราใช้ลงทุนไปเท่านี้มันได้กลับมาคุ้มค่าไหม ลดค่าใช้จ่ายไหม ลดจำนวนพนักงาน ลดการ burn out ไหมนะครับ ก็แต่ละองค์กรเนี่ยครับก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ องค์กรระดับใหญ่เนี่ยก็จะมี เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อว่าตัว AI เนี่ยมันจะลดเรื่องของ เพิ่ม ROI ได้นะครับ ก็คือได้ return กลับมานะครับ ในขณะที่ตัวองค์กรขนาดใหญ่อะก็เชื่อว่า AI เนี่ยก็สามารถลดในส่วนนี้ได้นะครับ ความคุ้มทุนมากกลับมาได้นะครับ การจัดการในเรื่องของ cost ของ AI นะครับ บริษัทขนาดใหญ่เนี่ยจะมีความกังวลมากกว่านะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลเนี่ยมันมีความ จำนวนเยอะมากมากกว่านะครับ การจัดการเรื่องของต้นทุน cost ที่จะลงไปใน AI เนี่ยก็จะคำนวณยากกว่านะครับ คราวนี้เรื่องของตัวความเสี่ยงนะครับในการ hijack เข้าไปที่ตัวLLM นะครับ ก็บางทีเนี่ยมันอาจจะมีการวางยาโดย threat actor นะครับเขาอาจจะใส่ data ที่ไม่จริงขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ AI training ไปนะครับทำให้ตัว AI เชื่อหลงเชื่อนะครับ หรือการเกิดจากช่องโหว่ที่ ในระดับรัฐที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ อาจจะเปิด สร้าง backdoor นะครับ แล้วก็อนุญาตให้เอามาใช้แบบ Public นะครับ แล้วก็สามารถควบคุมข้อมูล Data ออกมาครับ ให้เป็นแบบที่ต้องการได้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็เป็น LLM spoofing นะครับ คือการที่ตัว threat actor เนี่ยไป อาจจะไปปลอมแปลงสร้างตัว AI ขึ้นมาที่ ซึ่งตั้งชื่อคล้ายๆกันนะครับ อย่างเช่นตั้งชื่อ OpenAI นะครับ เปลี่ยนจากตัว O เป็นตัว0นะครับ Google เป็นตัดตัว O ออกตัวหนึ่งอะไรต่างๆเนี่ยครับก็อาจจะเป็นความเสี่ยงได้นะครับ แล้วก็การแทรก backdoor เข้าไปตัวใน LLM เลยนะครับ หรือว่าพยายามสร้างอะไรต่างๆ ที่น่าเชื่อถือนะครับ โดยเลียนแบบกับตัว LLM ตัวจริงนะครับ คราวนี้สิ่งที่แนะนำนะครับว่า AI เนี่ยเราควรจะรับมือกับมันยังไงนะครับ คือการเรื่องของ การ deploy เรื่องของตัว เช่นที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ใน session ก่อนๆนะครับ เรื่องของตัวอีเมลเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่เข้ามานะครับ ก็ การ apply เรื่องของตัว Advanced Email Protection เข้าไป ป้องกันเรื่องของ phishing ป้องกันเรื่องของตัว Business Email Compromise ที่ เจาะจงไปที่เลเวลระดับธุรกิจนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการสแกนเนื้อหาวิเคราะห์เสียงต่างๆนะครับ แล้วก็มีการ แนะนำผู้ใช้งานนะครับ ในเวลาเราใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะมีความประมาทเลินเล่อนะครับในที่เกี่ยวกับงานนะครับ แล้วก็มีการลดเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของ voice cloning นะครับ voice cloning เนี่ยมันบางทีมันอาจจะ detect ยากนะครับ แต่เราอาจจะใช้วิธีการตรวจสอบโดยการโทรกลับไปนะครับ เพื่อดูว่ามันถูกต้องไหม หรือว่าอาจจะใช้รหัสลับวิธีลับอะไรต่างๆเพื่อยืนยันตัวตนอีกที แล้วก็เรื่องของการประเมินความเสี่ยงของตัว AI ครับ เราจะประเมินยังไงครับสิ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ยากครับ สิ่งที่แนะนำก็คือการถามไปที่ vendor เลยนะครับ ว่าตัว Data ที่คุณเอามาเนี่ยมันมีคุณภาพหรือเปล่า ปริมาณที่ใช้ มี จำนวนเท่าไหร่นะครับแหล่งที่มาน่าเชื่อถือหรือเปล่านะครับ ตัวที่ Dev Team เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ AI Cyber Security ขนาดไหนนะครับ เรื่องการ roll out นะครับ การวางแผนในการควบคุมคุณภาพ การ dev ขึ้นมา การพัฒนานะครับ การ deploy นะครับ ว่ามีการ control ยังไงครับ มีการทดสอบก่อนไหมในองค์กรนะครับ ก่อนที่จะกระจายไปแต่ละ phase นะครับ แล้วก็มีแผน rollback เป็นยังไงนะครับ ถัดมานะครับ AI เนี่ยมันเป็นเครื่องมือช่วยเฉยๆนะครับ มันไม่ใช่เอามา replace นะครับ ก็ ความรับผิดชอบยังอยู่ที่คนอยู่ AI แค่ช่วยในการตัดสิน ช่วยในการรวบรวมข้อมูลให้สรุปมาให้ แต่สุดท้ายการตัดสินใจทั้งหมดยังเป็นหน้าที่ของคนอยู่นะครับ ไม่สามารถแทนที่ได้นะครับ ลดภาระที่มันช่วยการซ้ำซ้อนนะครับ การแจ้งเตือนที่มากเกินไปนะครับ ช่วยเร่งประสิทธิภาพในการค้นหาข้อมูลนะครับ ช่วยวิเคราะห์นะครับ หรือว่า เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเนี่ยเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ก็ ความเสี่ยงด้านการเงินนะครับ ก็เราก็ควรจะเซตเป้าหมายว่า AI ที่เราต้องการเนี่ยมัน ต้องการ จุดประสงค์คืออะไรนะครับ แล้วก็ผลประโยชน์ที่ benefit ที่จะได้รับเนี่ยครับมันคือเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จัดลำดับสำคัญว่าเอ้ยเรื่องที่เราต้องการเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะครับ เรื่องของลด budget ลดเรื่องของป้องกันพนักงานลาออกนะครับ หรือลดความเสี่ยงการเปิดเผยข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็มีการวัดผลนะครับว่าเราวัดผลในแต่ละหัวข้อเนี่ยคะแนนเป็นเท่าไหร่นะครับ ถัดมานะครับก็ลดความเสี่ยงด้านการถูก hijack นะครับ ก็เลือกจากพวก ผู้ให้บริการที่น่าเชื่อถือนะครับ ที่มีชื่อเสียงน่าเชื่อถือได้ครับ ก็จะมีความเสี่ยงที่ต่ำกว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ ถูกต้อง 100%นะครับ ก็ ถัดมาก็ verify ข้อมูลนะครับ ตรวจสอบผู้ให้บริการที่ provide เรื่องของตัว AI ดูนะครับ ว่ามันถูกต้องไหมสะกดถูกต้องไหมชื่อตรวจสอบมันถูกต้องไหมนะครับ ก็อันนี้ก็สรุปนะครับว่า AI เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ อย่าเชื่อว่า AI มันจะตอบถูก 100%นะครับ มันอาจจะเกิดfalse positive false negative ได้นะครับ ยังไงคนเนี่ยก็จะต้องเป็นคนตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับ Sophos เชื่อว่าเราไม่ได้เชื่อว่า AI จะมา replace คนนะครับ แต่มาช่วยส่งเสริม นะครับลดขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนนะครับ อันนี้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลจาก survey นะครับ ข้อมูลสี่ เราสามารถไปอ่านข้อมูลต่อได้นะครับใน Sophos News นะครับ คราวนี้ตัว AI ของ Sophos นะครับ เรามี apply ในส่วนไหนบ้างนะครับ คือ Sophos เนี่ยก็จะมีตัวแพลตฟอร์มนะครับ ที่เรียกว่า Sophos Central Platform นะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เอาไว้ manage ทุกอุปกรณ์ครับ ไม่ว่าจะเป็น endpoint firewall นะครับ อีเมลนะครับ ตัว cloud นะครับ หรืออื่นๆต่างๆนะครับ Wi-Fi ด้วยนะครับ ก็สามารถ manage ผ่านตัว Sophos Central นะครับ เราก็จะมีตัวเทคโนโลยีต่างๆที่ apply นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็การ integrate กับ third party นะครับ เราสามารถ integrate กับ third party แล้วก็ apply AI เข้าไปได้ด้วยนะครับ อันนี้ เป็นสั้นๆนะครับ ก็ ตัวอย่างเช่นตัว Managed 6 นะครับ เราทำร่วมกับตัว Tenable นะครับ ลูกค้าไม่ต้องซื้อตัว tool ของตัว Tenable ครับ สามารถซื้อ service ของตัว Tenable จากทาง Sophos ได้นะครับ เราก็มี AI ในการประเมินว่าความเสี่ยงของช่องโหว่ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ตัว Endpoint เองก็มีเรื่องของ Deep Learning นะครับในการ detect พวก malware ต่างๆครับ malware ที่อาจจะไม่เคยเจอมาก่อนลักษณะของ URL phishing นะครับ อีเมลก็มีการใช้Neural Network Processing นะครับในการประเมินพวก phishing นะครับ Firewall มีเช่นกันนะครับ Firewall Email สุดท้ายก็ XDR นะครับ XDR กับ MDR นะครับ ซึ่งในส่วนของ XDR MDR ก็จะมีค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ก็ อันนี้สรุปให้คร่าวๆนะครับ ก็มี 4 หัวข้อนะครับ ในฟีเจอร์ใหม่ของตัว Sophos XDR นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ลอง ใช้ XDR อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถกดลองเล่นได้นะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราใช้ XDR นะครับเราก็อาจจะเห็นตัว detection ตัวเคสต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นมากมายนะครับ ซึ่งมันยากนะครับที่จะเข้าใจได้ว่า detection เนี่ยมันคือ detection อะไรเคสเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะครับ ตัว Sophos เนี่ยจะมีตัว AI case summary นะครับที่ ช่วยวิเคราะห์ให้นะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเคสที่มันหลากหลายอุปกรณ์จาก endpoint จาก firewall ต่างๆเนี่ยวิเคราะห์สรุปมาว่าเคสเนี่ยมันคืออะไรนะครับ match กับ MITRE ATT&CK ไหนนะครับ impact เครื่องไหนบ้างนะครับ แล้วสิ่งที่ควรจะทำต่อจากนี้คืออะไรบ้างครับที่ต้อง action นะครับ ถัดมาก็มีตัว command analysis นะครับ command analysis เนี่ยช่วยวิเคราะห์ให้ได้ว่าเวลา threat actor นะครับเขาอาจจะมีการ execute command บางอย่างนะครับ ซึ่งมันดูไม่รู้เรื่องนะครับสำหรับคนที่ไม่ใช่เป็น threat analyst นะครับ ก็ เราใช้ตัวเนี้ยในการวิเคราะห์ได้ว่าcommand ที่เขารันเนี่ยมันคือเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัว AI search ครับ ปกติเนี่ยในสมัยก่อนเราก็อาจจะใช้เรื่องของการ search นะครับ เราก็ต้องรู้ syntax หรือ รู้ SQL ต่างๆนะครับ ตอนนี้เราสามารถใช้ AI search ได้นะครับ เราใช้ภาษาที่เป็นเหมือนคำที่เราอยากต้องการหานะครับ เป็นพิมพ์เหมือนภาษาที่เราพูดกันปกตินะครับ อย่างเช่น เราอยากหาข้อมูลออก security event ที่เป็นระดับ high ขึ้นไปในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถพิมพ์อธิบายเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายเป็น AI Case Assistant นะครับ ก็รวบรวมต่างๆเข้าด้วยกัน เราอาจจะถามเรื่องอื่นๆ ก็สามารถถามในช่องทางนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นอีกอันหนึงนะครับ เป็นเรื่องของตัวป้องกันเรื่องของ Business Email Compromise ครับ Sophos Email เนี่ยก็จะมีเรื่องของ เทคโนโลยี AI ในการตรวจจับโทน ตรวจจับ wording ต่างๆนะครับ ดูว่ามันเป็น phishing หรือเปล่านะครับ ถ้ามันมองว่าน่าจะเป็นนะครับ มันก็สามารถเลือกกำหนดได้ว่าอาจจะบล็อกไปเลยนะครับ หรือว่าอาจจะ quarantine นะครับ หรือว่าแจ้งแอดมินนะครับ แล้วก็แต่ถ้าเป็นปกติก็สามารถส่งต่อได้นะครับ ซึ่ง Sophos ก็จะมีอีก layer หนึ่งนะครับ ก็คือการบล็อกเรื่องของ malicious link นะครับ เวลาเราส่งลิงก์ไปแล้วลิงก์เดิมเนี่ยมันอาจจะปลอดภัยณช่วงเวลานั้นนะครับ ปรากฏว่าเราส่งไปแล้ว ปรากฏว่าลิงก์มันไม่ปลอดภัยแล้วมีการอัปเดตนะครับ ซึ่ง Sophos มันก็จะมีวิธีที่เรียกว่า rewrite URL นะครับ ก็คือ rewrite URL เนี่ยจะไปถาม Sophos ก่อนที่จะ redirect ไปหาลิงก์จริงนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจเรื่อง ตัว Sophos AI นะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านบทความต่อได้นะครับในSophos News นะครับ Sophos AI High นะครับ เราก็จะมีตัว session อย่างเงี้ยเป็นมี session ของทางเมืองนอกด้วยครับเนื้อหาก็จะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็จะมีstep ถัดไปว่าตัว Sophos มีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ดีรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณ มากครับ เดี๋ยวถ้ามีคำถามถามใน ช่องแชทได้เลยนะครับ